โอ้โห อะไรเนี่ยพี่
ผมสาย biker ผมก็ต้องมีกระเป๋าสวยๆสำหรับขี่รถครับผม
biker กระเป๋ารัดเอวเหรอ
และที่สำคัญกระเป๋าของผมเนี่ยเวลาผมขับขี่ด้วยความเร็ว สองร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยกระเป๋าต้องไม่กระพือด้วยต้องมีที่รัดขาให้ด้วยนี่
เฮ้ย รัดขาแบบนี้ได้ด้วย
ใช่แล้วก็ผมอยากได้กระเป๋าที่มันกันน้ำได้แล้วก็วัสดุเป็นหนัง
เป็นหนัง
เป็นหนังพียู
กันน้ำด้วย
กันน้ำด้วยครับผมนี่แล้วก็ซิปก็ต้องการกันน้ำด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือผมเสริมความปลอดภัยด้วยการมี
โอ้โห
reflect สะท้อนแสงแบบนี้ด้วย
เฮ้ย
นี่คุณสมบัติของผมที่ผมต้องการนี่แบบนี้
เดี๋ยว อ่าแล้วมันใส่ของอะไรเยอะป่ะเนี่ยพี่
ของนี่นี่ดูช่องดินี่ใส่สบายเลยไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์พกกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่ใส่สบายครับผม
โอ้โห กระเป๋าแบบนี้กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์
กันน้ำกันน้ำได้กันน้ำได้คือเราไม่ได้ป้องกันให้มันเอาเข้าไปจุ่มน้ำได้แต่คือเวลาเราขับขี่มันกันน้ำได้ครับผมอ่ากันฝนอืม
กันฝนว่างั้น อ่า แล้วมันคาดเอวได้ไหมใบนี้
นี่คาดเอวก็ได้คาดอกก็ได้เพราะเขามีสายรัดขาให้ด้วยแบบนี้นี่เป็นยางยืดนะ
คาดอกได้ด้วย รัดขาได้ด้วย
รัดขาได้ด้วยครับผมเวลา
ขับรถไม่มีกระพือ
โหเวลาขี่นี่คือไม่มีกระพือสองเก้าเก้านี่สบายๆอ่ะผมบอกเลย
โอ้โห ซื้อที่ไหนพี่
จัดการด้านล่างดิ